Pewdee Clinic ก่อตั้งมาปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะ หมอก็มาเปิดคลินิกตั้งใจในการรักษาจริงๆ รักษาโรคภูมิแพ้ผิวหนัง เนื้องอกผิวหนังพวกนี้นะคะ แล้วก็แรกๆนี้เราไม่มีเลเซอร์ใดๆเลย เรารักษาด้วยยาด้วยครีมนะคะ และต่อมามีการพัฒนาทางเลเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์ เราก็เป็นเจ้าแรกๆที่นำมารักษาในการรักษาเนื้องอกผิวหนัง หูดไฝ ติ่งเนื้อพวกนี้นะคะ Pewdee Clinic มีทั้งหมด สิบสอง สาขากระจายไปตามส่วนต่างๆของกรุงเทพจะมีอยู่ที่ต่างจังหวัดเพียงที่เดียวก็คือที่ริงส์ปากน้ำโพค่ะ หมอมีเจตนาอย่างเดียวก็คืออยากจะได้นำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อมาตอบโจทย์ปัญหาทางด้านผิวหนังและการรักษาให้คนไข้ แต่มีบางครั้งเหมือนกันที่เราเลือกมาแล้วไม่สามารถตอบโจทย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราก็ไม่ย่อท้อทุกครั้งที่ไปประชุมที่อเมริกาหรือยุโรป World Congress เราก็จะดูตลอดว่ามีตัวไหนที่ดีที่สุด และสุดผลสุดท้ายนะหลังจากความพยายามอยู่ หกเจ็ด ปี หมอก็ได้เลเซอร์เป็นตัวตระกูลของอเมริกานะคะ Pewdee Clinic มีนโยบายว่าถ้าเครื่องนั้นนี่เราเลือกมาแล้วแล้วมันไม่ดีพอที่จะรักษาให้ได้ผลดีที่สุด เราก็จะเปลี่ยน เรายึดมั่นนโยบายนี้มาโดยตลอดค่ะ